แล้วข้าว่าจะเป็นประการอนุโมทนาเจ้าค่ะ ชื่อของท่านก็จะกระจายกระจายไปจากพี่น้องก็ได้ยินเทวบุตรเทวดาก็ได้ยินผีสางนางไม้ก็ได้ยินเจ้าที่เจ้าทางเทพสัตว์โลกาตลอดบรรพบุรุษท่านรับอนุโมทนาบุญด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้วท่านจะทำบุญอะไรก็ขอเชิญเจ้าค่ะดอกไม้เทียนเป็นของวัดจะนำไปบูชาพระธาตุเชิญตามสบายเศษเสี้ยวปัจจัยก็ลงตู้ตั้งจิตอธิษฐานเอาเองในบุญกุศลส่วนนี้ พี่น้อง ดอกไม้ค่ะว่าได้แพงเด้อเป็นของหวานอยากโมทนาก็ได้เศษเกี่ยวกับลงตู้ ยึดธูปเทียนไปพอ ไปอธิษฐานคำว่าอธิษฐานนี่เป็นเพื่อพลังนี้เพื่ออาภรณ์แล้วขอให้บุญนี้จงสำเร็จแก่ท่านนะเจ้าค่ะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขคิดอะไรปรารถนาอะไรจงพลันสำเร็จและเชิญมาร่วมรับแผ่นทองปิดทุกข์ปิดโศกปิดโรคปิดภัยปิด ในส่วนที่ประสงค์อยากจะปิดเพราะการปิดทองนี้ค่ะสบายกายสบายใจปิดแล้วให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติเกิดขึ้นทุกวัดด้านทิศตะวันออกไปทางหลังวัดด้านทิศใต้ ก็จะมีร้านขายร้านค้าเครื่องดื่มของอยู่ของกินเยอะค่ะพี่น้องทั้งหลายตลอดเสื้อผ้าป้ายลายปริ้นตลอดหมอนตลอดทั้งกระเป๋าห้อยฝากสำหรับใส่หมากใส่พลูเชิญครับผ้าสบายเสบียงผ้าที่เขียนเขียงตัดต่อก็มีเยอะตีนสิบก็มีครับท่านไปเด้อพี่น้องไปเลือกซื้อหาเป็นของฝากของต้อนกับแขกที่มาเยือนเรณูนครเจ้าท่า ผู้ใดอยากจะปิดทองเชิญมารับแผ่นทองที่นี่เชิญนะครับทุกท่าน3แผ่นปิดทุกข์ปิดโศกปิดโรคปิดภัย ขออานิสงส์ที่มาปิดแล้วจงร่ำจงรวยจงสวยจงหล่อกว่าเดิมเยอะเจ้าค่ะ ครับบรรยากาศขณะนี้กะเงียบๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะเป็นเวลาเพิ่งผ่านเที่ยงไปหมาดๆขณะนี้ผู้ที่พักผ่อนก็มีผู้ที่เม็ดเขากำลังย้ายก็มีผู้ที่กำลังวิ่งสามศอกออกสามวาก็มีผู้ที่ฟังแคนของมันมีราคา อย่างนั้นเอง มันเอนอง สาธุเด้อ คอยแขนของขาเงาเงาปันเสือกวาวผล ไหล ย ามเสาขับถ่ายเยอะ พี่น้องกันก็ฟังกระสอบล่ำนี่เป็นสาเทศกับไทยเด้อ ล่ำดินไม่ได้หมอล่ำดินหละ กับผู้ขาผู้ขายเพื่อลำเพื่อลุยเพื่อสูงขึ้นกว่าเก้า กับตอนนี้ก็ย่ำเทศแล้วกับพักผ่อนเจ้า
นางแก่นางสา ฝันว่าเขาตอกตีนกาบฝันว่าเป็นขึ้นต้นไม้ขึ้นได้แล้วเต่าตกลงมานางแก่นางสาฝันว่าตนเองเกิดเป็นนอนนางแก่นางสาฝันเน้นลงตาคนคิ้วและแถวหัวนางแก่นางสา ฝันว่าเขาเอาตัวไปปาดินสินข้างนางแก่นางสาฝันว่าเพิ่นปาสินและผิวหนังนางแก่นางสาฝันว่าเขาเอาไปขังใส่ขอกนางแก่นางสา ฝันว่าเขาหือออกเอาของนางแก่นางสาฝันว่าเขามาปองทำนีนางแก่นางสาฝันว่านางเป็นขี่ไก่เป็นอาจมนางแก่นางสา ฝันว่าลุยต้มพุกและกี่สีฝันว่าเสาหีปีกเมื่อนอนนำ นางแก่นางสาฝันว่าไปอยู่น้ำปุญญาและตายายผู้เพิ่นไตไปคนแล้วนางแก่นางสา ฝันว่าได้เก็บทอนเนื้อและเงินคำนางแก่นางสาฝันว่าไปต้องซ้ำบวกสางนางแก่นางสาฝันว่าไปต้องสางบวกควยนอน นางแก่นางสาฝันว่าจับกันด้วยตาขมิ้นนางแก่นางสา ฝันว่าได้เสลินอ่านลงคู่นางแก่นางสาฝันว่าสักขยงปวดแอนฝันว่าได้ก่อนแอนและนางสาวฝันว่าขาดไปยาวว่ากันแห่นางแก่นางสา
ไอ้หน่อยได้สนะ มันยากไปทางนั้นเหรอ ยังอีก